โนแอลถ้าว่าเราแต่งแบบนี้เหมือนผีหรือยังอะ
เธอไม่ต้องแต่งก็เหมือนผีอยู่แล้วนะลูด้า
เธอนั่นแหละปากก็หมาหน้าก็ยังเหมือนผีอีกนะเจอา
ทุงทุง
อ้าวทุงทุงกำลังรออยู่พอดีเลย
ทุงทุงมาแล้วเหรอมา ทุงทุงแต่งตัวอะไรอ่ะยังกับผีกองกอยจีนไม่เห็นจะน่ากลัวเลย <laughs> ตลกอ่ะ <laughs> ก็ทุงทุงเป็นผีน่ารักไงใครจะเป็นผีน่าเกลียดเหมือนเธอละเจอา
พูดถูกใจมากเลยโนแอล สมน้ำหน้า
แล้วเราจะไปเคาะประตูขอขนมบ้านใครก่อนดีล่ะ ร้านป้าชาลอตไงขนมร้านแกยังเยอะเลยนะ
เออจริงด้วยงั้นเราไปกันเลยไหม
งั้นไปไปกันไปตุงตุงไปกันเถอะ อุ้ยตุงตุงฟักทองน่ารักมากเลยอ่ะ ให้เราถือเหรอโอเคขอบคุณนะ ไป
แต่งตัวอะไรของเธอเนี่ยเจอาร์อย่างกับผีปอบเฮ้ย
เธอนั่นแหละแต่งตัวอะไรยังก็ครึ่งหมาครึ่งผี
อุ้ยคือหมาคือผีเธอนั่นแหละ
เธอแหละ
เธอนั่นแหละเป็นหมา
นั่นแหละ
เฮ้ยไอผีหมา
ไอ้ผีหมาเธอแหละ
ผีเน่า
นี่แกนั่นแหละผีเน่า
เธอนั่นแหละ